เนื้อสามกิโลสามขีดจ้ะ พูดแล้ว จะสลัด น้ำลำไย ทำเนื้อสเต็กเลยจ้ะแล้วทำสเต็กมื้อนี้สเต็กเนื้อ คุณก็อบมันฝรั่ง โอ้ครัวนี่หกขนาด <laughs> ทั้งอบทั้งต้มมันฝรั่ง นี่จ้ะเฮ็ดซอสเด้อจ้ะเด้อเบอร์เนซอสจ้ะ กินกับเนื้อ ไอ้ซื้อซองที่เขาแบบว่า เรียบร้อยแล้วจ้ะก็มาเฮ็ดเอง เดี๋ยวจะใส่เบิ่งซองเด้อมันเป็นจั่งใดเด้อ กำลังคน เป็นซองแบบนี้เด้อจ้ะเราก็มาเฮ็ดเอง กะ เนย แล้วก็ นมเนาะจ้ะแล้วก็ผง ของไอ้เพิ่นนี่ล่ะ ผงเฮ็ดซอสเพิ่นนี่เนาะจ้ะเนาะ ง่ายๆสบายๆในเวลาเร่งรีบจ้ะ สิไปเฮ็ดตั้งแต่ เริ่มแรกเฮ็ดบ่ได้ดอกพ่อแม่พี่น้องมันมืดมันค่ำ <laughs> ฟ้าว กระทะจะร้อนแล้วเดี๋ยวเอาเนื้อมาลงแล้ว ซอสจะก็ตั้งไว้นี่ละ ง่ายๆ เคี่ยวไว้ ทำไฟอ่อนๆเอาไว้ตั้งไฟอ่อนๆไว้นะจ๊ะเนาะปล่อยมันเคี่ยวไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเอาเนื้อลงกระทะ พุ่นนะจ๊ะมันฝรั่ง ควันทวนๆอยู่พุ่น <laughs> อันนี้มันฝรั่งบดผสมกับบรอกโคลีกับเกลือกับพริกไทยนะจ๊ะเนาะเอาไปเฮ็ดเป็นเป็นก้อนกลมๆแล้วก็ใส่ชีสเข้าไปนำ แล้วก็เข้าไปอบจ้ะ พูดแล้ว กับข้าวกับปลาโอ้ยผู้ใดก็ อาหารฝรั่งเฮ็ดง่ายคือกันล่ะจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ <laughs> มา ทางนี้ใส่เกลือใส่พริกไทยแล้วเด้อจ้ะเด้อ ข้างละสี่นาทีแล้วจ้ะเด้อ ข้างละสี่นาทีนี่กำลังพอดี I P S K. Åh, for det der vej. Der var พาอ้ายกินข้าวกันเด้อจ้าพุ่น ในจานเป็นแบบนี้แหละ